สวัสดีจ้าพี่น้อง Thai by one สวัสดีค่ะ มื้อนี้บ่ได้พามาเที่ยวเด้อจ้ะพี่น้อง พามากินส้มตำจ้ะ พามาแซ่บ เดี๋ยวสิ <coughs> ให้เบิ่งเลยจ้ะ กินส้มตำก็หยัง อย่างแรกขาดบ่ได้เด้อจ้ะ ส้มตำ แล้วก็ อันนี้เป็นยำไต้หวันเด้อจ้ะ อันนี้เป็นยำเห็ดหูหนูนะคะ แล้วก็มีตับห่าน แล้วก็มีเครื่องในวัวเด้อจ้ะ ท้องงัว เขาเอิ้นว่า ไอ้หลูเว่ย ไต้หวันนี่เอิ้นหลูเว่ยเด้อจ้ะ มาจ้ะ มาแซ่บๆ นำกันเลยจ้า ผักมีแตงจ้ะ เลิกงานมาก็อยากกินส้มตำ ส้มๆ สะใจ ซอสที่สุด กินบ่เบื่อเด้อจ้ะ ส้มตำ กินได้เกือบทุกมื้อ จันทร์ถึงศุกร์เฮ็ดงานจ้ะ บ่ได้ออกไปถ่ายคลิป อยู่นี่ <coughs> ใกล้สิ 6 โมงแล้วเด้อจ้ะ ห่างจากเมืองไทยชั่วโมงหนึ่ง ผักกาดดองนะจ๊ะ ผักกาดดองแล้วก็เห็ดหูหนู หลูเว่ยไต้หวันนี่สิเป็นแบบว่า มีผัก แล้วก็มีพวกเนื้อคล้ายๆ ว่าพะโล้แห้งอะจ้ะ แต่ว่าเขาจะเอามายำ เขาสิต้ม ต้มใส่เครื่องยาจีนบ้านเขาเจ้าน่ะ แล้วเขาจะเอามา <coughs> เฮ็ดเป็นนั่น ใส่ถาดถาดถาดไว้แล้วเราก็ไปเลือกเอาเอง เราสิเอาอันใด แซ่บ อยู่ไสก็ขาดบ่ได้เนาะจ้ะส้มตำ ตับห่าน ตับห่านนะคะ กะหล่ำเนาะ ลวกพอสลบ กินดิบยามันหลายจ้ะ ไปไสก็ขาดบ่ได้เนาะจ้ะส้มตำ บักหุ่งบ้านเขาเจ้าก็กรอบดีคือกัน อยู่ไต้หวันก็บ่ค่อยมีงานคือกัน <coughs> บ่ค่อยได้เฮ็ดโอคือกัน ผลกระทบทั่วโลกเนาะ โควิด บ่แม่นแต่เมืองไทยจ้ะ สู้ๆ เด้อจ้ะพี่น้อง สู้ไปด้วยกันนะคะ อย่าท้อเลยจ้ะ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปดอก แตงกวาจ้ะ แตงกวา เขาเจ้า <coughs> แตงกวาบ้านเขาเจ้าเป็นแตงกวาญี่ปุ่น มันเป็นสีนี่จ้ะ สีเขียวเข้มเลย ถ้าพันธุ์แบบบ้านเฮา เขาเจ้าบ่ค่อยเอามาปลูก กะหล่ำ <coughs> กะหล่ำอยู่นี่ หวานเลยจ้ะ กรอบแล้วก็หัวใหญ่ กินชาบูนี่ โอ้ สุดยอด แต่ว่า แนะนำว่ากินสุก ดี อย่ากินดิบ ยามันหลาย ใกล้สิหมดละ <coughs> ขอบคุณนะจ๊ะขอบคุณที่ เขามาติดตามมากดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้จ้ะ ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆแหละจ้ะบ่ซีเรียสปานใด เฮ็ดงานไปนำเฮ็ดไปนำ ขาเวลา <coughs> ถามว่าหวังบ่ทุกคนต้องหวัง หวังอยู่แล้วล่ะจ้ะ ถ้าเฮ็ดสำเร็จก็คือว่าผลพลอยได้ผลพวงที่ตามมา ว่าเฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะ ซีเรียสหลายก็บ่ดี เริ่มเฮ็ดอาทิตย์แรกๆน่ะ กดดันเด้อ รู้สึกว่ากดดัน คือบ่มีคนเข้ามาเบิ่งว่าจั่งซั้นซี้ เริ่มสิลังเล ว่าสิเฮ็ดต่อบ่ พอเข้าไปเบิ่ง คนอื่นเขาเฮ็ดเขาก็ว่า ถ้าเราคิดว่าเราเฮ็ดพอใจเราฮักเราก็สบายใจ เราบ่ต้องไปซีเรียสมันก็แม่นจ้ะ บ่ซีเรียสค่ะไปนั่นไปนี่ก็ ถ่ายไปนำออกไปท่องไปเที่ยวจั่งซี้ ก็เลยเซา ใส่พริก4เม็ดด้วยจ้ะ4เม็ดนี่ก็ สุดๆแล้วล่ะ อุ้ยพริกเผ็ด เผ็ดแห้ง สิให้40 50หน่วยคือเขาเจ้านี่โอ้ บ่ไหวเลย กินตามที่เฮากินได้เนาะกินตามที่เฮามัก กินไปกินมา ใส่ทั้งช้อนใส่ทั้งมือพี่น้อง แซ่บ กินเอา กินเอา กินแต่อาหารจีนหลายก็เบื่อเด้อ อาหารภัตตาคารนี่ โอ้ บ่ไหว อิ่มแล้วจ้ะพี่น้อง กินได้ส่ำนี้แหละ สิลาแล้วจ้ะบัดนี้ <laughs> ถ้ามักคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ Thai by one สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ